วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเจ้าภาพก็เตรียมที่จะรับแขกอย่างเต็มที่เลยนะครับ เรามาชมพิธีกรรมตลอดวันในวันนี้ของ งานบวชหรืออุปสมบทนางทรงพลแดงนาเพียงหรือน้อง Benz นะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณลุงสมคิดมาลุน ไปชมในงาน
โอกาสนี้ก็ได้เลือกงานยามดีนะครับที่จะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนาคนะครับคือนาคทรงพลแดงนาเพียงถ้าใครอยากจะมานั่งร่วมพิธีกรรมเรียนเชิญนะครับ โอมพุทธังธัมมังสังฆัง อุทกัง น้ำมันนี่บ่แม่นน้ำธรรมดาเป็นน้ำอมฤต พญาแถนประทานลงมาแต่ฟากฟ้าประทานลงมาหดให้คนเมืองใต้ลุ่มฟ้า ให้อยู่เย็นเป็นสุข ได้จังคำมักคำปรารถนา กูจะทิศใส่คนถือวานกันหนากูจะทิศใส่คนถือยากันกำกระหาย กูจะทิศใส่คนผอมเหลืองเป็นพยาธิกูจะทิศใส่คนเป็นข้อขาดถึงขิ้งกระหาย กูจะทิศใส่คนเห็นล่างฟ้านเฮากูจะทิศใส่คนถึงนกเข้าห้องกู้พกเอาขวัญกระหาย กูจะทิศใส่คนเห็นงูอยู่ในบ้านกูจะทิศใส่คนเปิดบ้านหนึ่งเขาเป็นสีแดงกระหายสัพพโรคระงับ สัพพภัยระงับสัพพกรระงับสัพพเข็นระงับ โอมพุทธังธัมมังสังฆัง กูจะทิศใส่ผู้สิบวชก็ขอให้ได้เป็นสมภาร กูจะทิศใส่ครูแต่งงานครูแต่งงานก็มีอายุยืนดอมกันเท่าเท่ามีลูกเต่าล้วนแต่ผู้ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ กูจะทิศใส่คนทุกข์ยากให้ก็กลายเป็นคนรวย กูจะทิศใส่คุ้ยคุ้ยก็เป็นเขาแก้วกูจะทิศใส่ร้านค้าเปิดไม่แล้วก็มั่งมีเงินคำ กูจะทิศใส่ผู้นำก็เป็นลักชัยของประเทศกูจะทิศใส่นครเรศก็กลายเป็นเมืองหลวงกูจะทิศใส่กวงเต้าเป็นนายกูจะทิศใส่ข้าราชการสั้นผู้น้อยก็เกิดมาเป็นใหญ่เป็นโต โอมอ่านแล้วด้วยบาทพระคาถาว่าอะอุมุมะมุนมามหามุนมั่งสวาหุมสาธุ คุณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะโมเมชยมังคลังภูมิเทวนังสักการะวันทานังสาธุเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าเฮือนเจ้าซ่านพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่ปกปักรักษากุมมุมอยู่ณภูมิสถานแห่งนี้จงเสด็จลงมารับรู้ว่ามือนี้เป็นมือดีเลิกดีย่ามดี วันดีวันสิทธิโชค ผู้ข้าสิได้สู่ขวัญในกับเจ้านาคทรงพลแดงหน้าเพียงซึ่งได้บวชอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสมคิดมารุ่นถ้าดวงวิญญาณไม่จริงก็ให้มารับบทส่วนบุญส่วนกุศลแล้วไปเกิดดีสมสุขบนห้องสวงสวรรค์สุขสำราญตราบต่อเท่าพบพระเจ้าอริยเมตไตรเด้อคุณพ่อสมคิดมากรุ่นเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนแก่ตัวเพื่อความอยู่ดีมีแห้งก็ขาทู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัตถิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเยสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโยอนุตตลังบุญญเขตังโลกัสสา ติพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิเจ้านาคเอามือขวามาแตะขอบผ้า ผลิตวา นาเมตังสเมตา ภทันตา อวิกิตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเนทีเปลเตจคาเม ตารุวานคหเนเคอวตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุ เทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ วานิเอ ผงข้าน้อย ใจชื่นช่อยยินสอน ขออุปมันไว้พร แก่เจ้านาคทรงพ้นแดงหน้าเพียง ผู้ทะลง คุณคำมาอา ข้าน้อยหาขอวอนคุณอนุสรณ์สามสิ่ง คือรัตนไตร แก้วกิ่งดวงดี กับทั้งคุณประเสริฐสีทุกแห่ง ทุกแรงละสวงสวรรค์เมื่อเสกสรรเป็นพระพ รคืออายุ วันนะสุขาภละ อโรคยปฏิภาณอธิปติคุณสารสมบัติทุกอย่าง ขอเดชะอานุภาพกระเดืองธรณี ดังแสงสุริส่องสว่างโลก หายทุกโศกสวัสดีชยตูภวัง ชยมังคลังจงเป็นชยมงคลอันแว่นยิ่ง ทวนทุกสิ่งบริบูรณ์นั้นเทินบัดนี้ คอยจากเล่าภาคพื้นดารา แต่คราวแม่เจ้าถือผ้าปฏิสนธิความห้องเข้าสู่ท้องแม่มันดา กันนั้นมาได้เก้าเดือนล่วงแล้ว แม่เจ้าจังสะเทือนเจ็บปวดท้องฝูงพี่น้องจังแล่นมาหาตายายเพิ่นก็ขึ้นมาลำแม่เจ้าซ้ำเจ็บอยู่หีหักหีหอนนอนแล้วแม่เจ้าเจ็บสี่สุขสี่เสื่อน ให้กลิ้งเกลื่อนไปมา เหมือนดังที่ว่าจักขาดเป็นดังจากมรณะมาดเมียนตายไปแม่กะทนบ่ไหวจังบ่อยหน่อยหนึ่งบ่มีนานแม่เจ้าจังประสูติการลูกมั่มในอุทธร แม่นผู้ยิ่งตกหงายแม่นผู้ชายตกความ แม่เจ้าเป็นบ้าอยู่งมงัว บังพองมือขัวหาสายแห่ บางพองแพสายบือสองมือโจมลูกล่าง แล้วจังโจมใส่ดงกว้างไปบอกผีไพ่ไปใหญ่ผีป่านกเข้ามันหูห้องปลุกเอาขวัญว่ากูฮูกูฮูกะกุกกูกุกกูแม่นลูกสู่เอาสามือนี่วันหน้าแม่นลูกกูแม่เจ้าจังเลี้ยงดูแล แม่เจ้าอุ้มชูใส่อยู่แม่เจ้าจังอยู่ในไฟ หวยเจ้าไปมาอยู่ตีตอนตีตอนแม่เจ้ากินน้ำห้อนปากเปื่อยพวงสุกไฟแห้งลุกแม่เจ้าหนหวยอละทนอละถ้วยหัวใจกวยบ่ได้ค่าหน่อยขวัญนวลหน่อยคำลายาได้วันเจ้าจังนอนอยู่อูสายไฟ แล้วจังย้ายมาอูสายไหมพ่อแม่เจ้ายังจมใจหักหอวันนี้หากแม่นแม่ครึ่งเจ้าแล้ว นมแม่หาวไว้เจ้าค่อยกินผ่าทั้งพื้นแม่อมเจ้าไว้เดือกสักใส่เจ้าจังตื่นกินนมแม่เจ้ายังชมบ่เปิดได้มาเกิดเป็นลูกแก้วพ่อแม่บุญเฮืองคำเหลืองสลีละไมโพใส่ให้มาคุณย่อเจ้าเด้อโพสีใสสีแก้มหน้าผู้แก่กล้าให้มาคุณย่อเจ้าเด้อคนหารแม่นเท้าสังกรีบให้มาคุณย่อเจ้าเด้อให้หีบน้ำเบาขวัญขึ้นมาอย่าได้เที่ยวพ่อแม่เจ้ายังเหนียวว่อนนะถึงตาใหญ่และปู่ย่าพร้อมกันเอื้อนเอาขวัญว่า อาขัดชาอีกขวัญเจ้าจงเข้ามาดูลาลูกข้างแม่มือดีวันดีวันมีสีเข้าขึ้นเป็นวันดีเพื่อนลำพาแพ้ศัตรูหมอคุณดูว่าเป็นวันโชควันนายโศกสัพพโรคาขวัญเจ้าจงมาเจริญศรีสมบัติตราบต่อเท่าถึงชีวังมาเยอะขวัญเอ้ย สีสี สุมังคลสุขสวัสดีบัดนี้ข่อยจักเชิญเอาขวัญสมศรีเจ้านาคมาเต้าข่อยจักเชิญเอาขวัญนาคเจ้าเขามาโฮม อาจจะได้มือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำน้ำปลาก็ให้มามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่แน่ตั้งดาวก็ให้มามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำท่านอีสวนก็ให้มามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปส้มเส้นสาววันหน่อยก็ให้มามือนี้วันนี้มาเยอะขวัญเอ้ย เจ้าจะได้ไปชมชะนีไก่ขันแก้วแก้วอยู่คู่หาอย่าได้ไปชมถ้วยคำและเนื้อเถื่อนอย่าได้ไปเป็นเพื่อนฝูงผีขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินที่เล่นอกเขตขวัญอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยวทางไกลอย่าได้ไปลงไหลชมพงไพ่และป่าไม้อย่าได้เล่นน้ำมูลิงลมอย่าได้ชมลิงข้างเท่ามูนกเขาและเสือสิงควายกาทิ้งและสั่งอย่าได้หลงเขาเทือนกว้างทำมูคู่หาทั้งวังปลาและสาใหญ่ชื่นถ้อยใส่มายาดูตระการงามสาผู้ผักบุ้งและบัวทองทรงเกสรหอมบัวเงาขวัญนาคเจ้าจงเขามาโฮม อาจจะได้มือนี้วันนี้ให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อให้มาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีความกังวลและเดือดร้อน อย่าได้ขึ้นข้างขอนหาเรือไทยให้เจ้าได้มาเฮียนพระวินัยปีดกอัฏฐาไขเฮืองหอดหุ่งแก้งหอดโสดา ให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งเป็นเจ้านั่งพิจารณาขอให้มีอายุยืนนานเป็นสมภารยศกว้างอยู่สืบสร้างในธรรมจัตตารโรธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุขังพลังขอให้เจ้ามีอายุยืนได้ห้อยขวบพระวัสสามีเดชะเฮืองหาบชนะภาพแพ้ฝูงหมู่พวยไพ่อย่าได้มีจังให้มาเบียดอย่าได้มีผู้เครียดและหึงสาให้มีใจกรุณายิ่งกว่าเก่าให้ได้เป็นเจ้าพันทั้งยศปรากฏเรื่องลือชา ในศาสนาของพระพุทธเจ้าขอให้มีเดชะเหมือนดังแสงสุริยอาทิตย์ประสิทธิเตโชวโรธราธิราชเป็นดังอินทาธิราชเท่าผู้มิน อทั้งแดนดินอวยอ้อนน้อมทุกท่านเท้าสาทุกการมาอวยท่านสมเสือนยกยืนในของดีย่ออิงขจุลีตั้งต่อคิดทอดทอสมพานถวายอาการทุกเมื่อเฮืองเงือแก้วเงินแห่บูชาและทุกคำเศร้าตราบต่อเท่าถึงชีวัง ให้มีหวังพร้อมสืบสร้างธุระอ้างสามประการเฮียนกรรมฐานได้ทีทวนได้ครบล้วนสู่อัน แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ในเจ้าหูอย่าได้หัวคิดผู้ทรงปัญญา มีสมัคค่าเพียงพรำพร้อม ใจอ่อนน้อมในธรรมเจ้าอย่าได้คิดนำทางโลกขอให้พ้นจากโศกโศกาให้เจ้ามีความสุขขาอย่าเดือดร้อน ทุกคำเศร้าบ่คลาดคลาชัยตูภวังชัยมังคละชัยมหามงคลสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้า ทุกประการก็ข้าเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโคจินานุภาเวนะจิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย สัมธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ มาเด้อนะครับผูกแขน